ลุงตู่ขอปรึกษาอะไรหน่อยสิมีปัญหามาปรึกษาว่า ขนมครกกระทะหนึ่งใช้เวลากี่นาทีถึงจะสุกครับลุงตู่ อ๋อขนมครกกี่นาทีสุกใช่ไหมขนมครกเนี่ยใช้เวลากี่นาทีสุกคือจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่สิบถึงสิบห้านาทีสุกแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้ไฟของเราด้วยถ้าหากว่าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยอ่อนมากๆเลยนะขนมครกมันก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีสุกแต่ข้อดีของการใช้ไฟอ่อนเนี่ยคือขนมครกเราเนี่ยจะออกมาเหลืองสวยมากๆครับแต่ว่ามันใช้เวลานิดนึงครับนะถ้าหากว่าเราใช้ไฟอ่อนนะครับแต่ถ้าว่าเราเพิ่มไฟขึ้นไปนิดนึงขนมครกเราก็จะสุกเร็วขึ้นครับเมื่อขนมครกสุกเร็วขึ้นเนี่ยข้อเสียมันก็คือขนมครกเราอาจจะเกรียมๆไม่ไหม้ครับเพราะว่าความร้อนที่มากเกินไปครับเลยทำให้ออกลูกเกรียมๆไม่ไหม้ครับนะแต่หากว่าเราใช้ไฟปกตินะครับขนมครกของเรานะครับมันก็จะสุกใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะครับนะขึ้นอยู่กับการปรับไฟขึ้นอยู่กับการใช้ไฟขึ้นอยู่กับการคุมไฟของเราครับนะถ้าหากว่าอยากให้พวกเราดีออกมาสวยงามครับก็ต้องดูไฟดีครับคุมไฟดีครับนะพวกเราก็จะออกมาสวยงามนะเพื่อน ขอบคุณมากครับลุงตู่น่ารักจริงๆให้คำแนะนำตลอด